ครับสวัสดีครับผมวันนี้ จะมา รีวิวขายเครื่องเสียงนะครับ power amp 2 ตัวนี้ฮะที่จะขายออกนะครับ ตัวนี้เป็น ACM Audio นะครับ M2500 นะครับ ตอนนี้มีตำหนิคือ พัดลมจะแรงเวอร์ฮะแรงอยู่ข้างหนึ่งนะครับแต่ฝั่งนี้ทำงานปกติฮะอันนี้จะทำงานแรงเป็นช่วงๆครับ คล้ายๆกับว่า อุณหภูมิร้อน ค่อยจะ พัดลมค่อยจะแรงฮะแต่ว่าอันนี้มัน speed แบบ ไม่ได้เปิดเพลงมันก็ speed ขึ้นมาเองอันนี้อาจจะเป็นทางพัดลมนะฮะแต่ว่า ภาคขยายเขาปกตินะครับตอนนี้ขับ18 RCF RCF นะฮะ1,200ข้างละใบนะครับตัวนี้แอมคาวนะครับ XLS นะครับ202นะฮะขับ12นิ้วข้างละใบนะครับดอกเป็นEminence Delta นะครับเสียงแหลมเป็นคอม 44นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังฮะ
How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground.
นี่ครับ ใช้ฝั่งละใบจริงๆฮะนี่ครับข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ เจ้าตัวแอมคาวก็จะใหม่ๆหน่อยนะฮะ นี่ครับอันนี้ ACM ฮะตัวนี้ ACM ข้างหลังก็ไม่ถือว่าเก่านะฮะ ซิงพวกอะไรยังไม่ค่อยขึ้นสนิมครับพวก เคสพวกอะไรก็ มีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานเนี่ยครับนี่ครับ ผมปรับไว้เนี่ย นี่ครับผม ก็ใช้ channel ละใบนะฮะเพราะว่ามีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ LS นะฮะ Made in Finland ครับ LS เสียงกลางก็ฝั่งละใบนะฮะ ที่ใช้ข่าวขับ XLS 202 ครับนะใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิป รายการนี้จะลงขายในFacebook ด้วยนะฮะ ในกลุ่ม ชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ ครับผมการรีวิวก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆชาวเครื่องเสียงครับ อาจารย์ทั้งหลายนะฮะ ฝาก เอ็นดูด้วยนะครับ <laughs> ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ